ออกมาจากความ การที่เรา พูดไปตามธรรมดานะครับ วันนี้ทำอย่างไรให้ชีวิต ไม่กัดเจ้าของ อยู่อย่างไรให้ชีวิตของเราไม่กัดเจ้าของหมายถึงอะไรวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่ดีมากเลย เพราะว่าทำไมเราถูกกัดอยู่มันเราใช้ชีวิตอยู่โดนกัดอยู่ตลอดเวลา แล้วเราทำอย่างไรไม่ให้ชีวิตโดนถูกกัด เจ้าของนั่นเองเจ้าของคืออะไรเจ้าของก็คือตัวตัวเราของเรานี่แหละ มันขบกัดเราอยู่ตลอดเวลา เราอยู่ในระหว่างเที่ยวของโลก ทั้งหมดทั้งมวล ใครรู้สึกหลีกเล้นได้ใครรู้สึกพาตัวรอด ไม่ให้ไหลไปตามกระแสของโลกไม่ให้ชีวิตถูกขบกัดก็ฟังทางนี้นะครับ อยู่อย่างไรเอ่ย เราอยู่ด้วยความที่ ไม่ประมาทอยู่ด้วยความที่มีสติอยู่ด้วยความที่มีปัญญาอยู่ด้วยความที่มีสมาธิ มันก็อยู่ในตรงนี้แหละ ถ้าขาดไปนะอยู่ขาดไปศีลสมาธิปัญญาขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดมันก็ไม่ครบสมบูรณ์ชีวิตของเราจะแหว่งจะว้าว จะโดดเดี่ยว เราอยู่ไปแบบ ผ่านไปวันๆด้วยความทรมานด้วยความทุกข์ด้วยความเจ็บปวด ด้วยความร่ำไห้เมื่อมีการเกิดการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ อะไรเข้ามาอย่างนี้เป็นต้น
ผมผมช่วยผ่อนแรงท่านสงบหน่อยหนึ่งว่าของรักของรักของชอบใจนี่เราก็ชอบใจถ้าของไม่ชอบใจนี่ก็
นะครับ
เราก็ฉุนเฉียวโกรธกริ้วอย่างนั้นใช่ไหมครับต่อเลยครับท่าน
ใช่
ที่ที่ที่เข้ามา
ใช่
มาพูดขัดนี่เพื่อผ่อนให้ท่านหายใจหายคอจะได้มีเวลาผ่อนหายใจ แต่พอท่านจ้ำไปคนเดียวผมกลัวว่าท่านจะเหนื่อยครับขอบคุณครับ
ใช่มันเป็นทั้งสองฝั่งฝั่งหนึ่งปลักไส ก็เรียกว่า มันไม่ตรงร่องอัตตกิลมัตานุโยค กามสุขาริกานุโยคมันทั้งสองฝั่งเราไม่ไปทางฝั่งหนึ่งฝั่งใด ทั้งฝั่งพอใจเพลิดเพลินฝั่งรักแล้วก็ฝั่งไม่ชอบใจผลักไสมันจะมีพลังผลักดันต้านมันเหนื่อย ใจของเราต้องให้อยู่ระหว่างกลาง ระหว่างกลางในสายทาน แห่งชีวิต เราก็ประคับประคองนาวาน้อยอันนี้ให้มีสติอยู่ระหว่างกลางไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่เข้ามานะไม่ชะล่าใจเพลิดเพลินชมความสวยงาม จนเดิน ทางไปในความล่าช้านั่นเอง อันนี้เร่งความเพียร ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งเพราะการผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามารเป็นชนอันมากไม่มีสำหรับเรา นะครับมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่เห็นอยู่ นะครับเราก็น้อมเข้ามา น้อมเข้ามาให้เห็นสมมุติสัจจะ สมมุติสัจจะแล้วสิ่งที่เขาบัญญัติขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย เห็นไหมมันเป็นสิ่งที่สมมุติแต่สมมุติจริงไหมในสมมุตินี้สมมุติก็เป็นสมมุติสัจจะก็สมมุติในความจริงนั่นแหละถ้าเราเรียกผิดเพี้ยนไปมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องทำตามสมมุติ ให้เข้าใจเมื่อเข้าใจจิตมันก็จะวิมุตติไปเอง เราก็อยู่ในโลกอย่างไม่ถูกกัด อยู่ในโลกอย่างไม่ถูกกัดลัดลึง ดึงตราเราไว้ เราก็จะปลอดภัยในสายทานที่เรากำลัง เดินทางอยู่นี้เราไม่รู้ว่ามันไปสิ้นสุดตรงไหนอายุของเราเราไม่สามารถรับทราบได้สถานที่ตายของเรา ดังนั้นเราก็ต้องประคับประคองนะครับให้เรารู้เท่าทันอารมณ์สภาวะต่างๆที่เข้ามากระทบ ฝั่งนอกฝั่งในนะครับทั้งสองฝั่ง เป็นคนที่ต้องมีสติตั้งมั่นภาวนาภาวนาทำให้มากเจริญให้มากเนี่ยด้วยสติสัมปชัญญะแล้วแต่เราจะทำ ประการใดก็ตามเราภาวนายังไงก็ได้ แต่ขออย่าให้ขาดสติแค่นั้นเอง เป็นตัวสำคัญเป็นหัวใจหัวจอกที่จะนำไปสู่ธรรมะทั้งปวง ย่อนลงไปในรอยเท้าช้างรอยสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหมดทั้งป่า
ครับ ครับท่านสงบ สติ สติท่านเสริมกำลังใจให้ ชีวิตด้วยสิครับ การทำงานของคนบางทีขาดกำลังใจเกิด ที่เกิดความ ท้อแท้อะไรพวกนี้ เสริมกำลังใจให้หน่อยครับ เท้าช้าง
นะครับ
ตาม ตามรอยเท้า <laughs> โคตามรอยเท้าช้าง การสร้างสติอะไร เชิญต่อเลยครับ
รอยเท้าสัตว์เขาเปรียบว่ามันมีมากเลยแต่มันก็ยังเล็กกว่ารอยเท้าช้าง สติสัมปชัญญะก็เช่นกันธรรมะทั้งปวงธรรมะทั้งมวล ทั้งหมดเลย มันก็ลงในสติสัมปชัญญะในที่ย่อให้ท่านจุดถ้าขาดสติสัมปชัญญะเมื่อไหร่ธรรมะก็หลุดหายไปทันที มันก็เป็นธรรมชาติที่เราไม่สามารถที่จะ เข้าไปรู้ได้มันมีอยู่ไหมมันมีอยู่แต่เรามีอยู่เกี่ยวข้องกับเราเราก็จะเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป แต่ถ้าเรารู้ด้วยสติสัมปชัญญะอยู่มันก็ไม่เป็นทุกข์อะไรคืออะไร ใช่ไหมไม่ไปหมายมั่นไม่ไป กระโดดโลดเต้นวิ่งหามันเนี่ยกำลังใจเราสร้างได้ด้วยตัวของเราเองนะ ถ้าเรามี สติสัมปชัญญะที่ตื่นรู้แล้วเนี่ยมันจะสร้างของมันเองโดยเราไม่ต้องไปช่วยเหลืออะไรมันมันจะมีพลังตามธรรมชาติพละกำลังห้านั่นแหละศรัทธาใช่ไหมมีอะไรบ้างอาจจะโตจำได้ไม่หมดนะ ศรัทธาวิริยะจิตตาวิมังสาอะไรไม่รู้อยู่ในก็ไปค้นดูกันเอาเอง ศรัทธาห้าพละห้า ทั้งหมดนี่แหละมันจะเป็น อินทรีย์เป็นความใหญ่ เราก็จะต้องทำให้มันมีขึ้นมาแล้วธรรมะมันผุดขึ้นมา ทีละข้อละข้อเกิดความรักความเมตตา มันเว้นเองห้ามเองมันละเอง มันเห็นพอมันเข้าใจสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ยมันจะเว้นเองมันละเองของมันโดยที่เราไม่ต้องไปช่วยมัน มันรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรทำให้มากจนกระทั่งว่ามันละได้ถึงที่สุด ละได้แม้กระทั่งว่าตัวตนมันละได้แม้กระทั่ง สภาวะที่เราปฏิบัติอยู่ละได้จนกระทั่งไม่มีใครปฏิบัติ ไม่มีคนเข้าไปปฏิบัตินั่นแหละ มันจึงจะรอดพ้นจากปากเขียวปากกา รอดพ้นจากอันตราย เหมือนกับลมพัดภูเขาเห็นไหมไม่สะทกสะท้านแล้วผ่านไปผ่านมา เราก็จิตเราเหมือนกันเมื่อถึงสภาวะที่มันไม่มีอะไรสัมผัสแต่ต้องได้ มันไม่มีอะไรแตะต้องได้แล้ว ใช่ไหม มันก็จะละของมันเองมันไม่กระทบกระด้าน อยู่ในโลกโดยไม่ติดโลกเนี่ยเข้าใจในโลกแล้วก็เรียกว่ามันจะวางโลกของมัน ทุกอย่างสมมติขึ้นมาหมด แต่สมมติ เราต้องเข้าใจอยู่กับมันให้เข้าใจสมมติ ไม่ไปหลงในสมมติเขาทำอะไรเราก็เข้าใจนี่คือ ขันธ์ทั้งห้านะครับขันธ์ทั้งห้าประกอบกันขึ้นกับสิ่งรอบข้างเข้ามา มันก็สัมผัสตามานกันอย่างสอดคล้องเมื่อเราเข้าใจแล้วธรรมชาติมันก็ให้ประโยชน์กับเรา โดยที่เราไม่ไป มีส่วนร่วมกับมันแต่เราอยู่ได้เราใช้เป็นประโยชน์กับนี้กินไม่เสพรักไม่ใคร่ใช้ไม่ติดคิดไม่ครุ่นจิตใจมันไม่วุ่นวาย ถ้าทั้งกินทั้งเสพทั้งรักทั้งใคร่ทั้งใช้ทั้งครุ่น จิตใจมันจะวุ่นวาย มันอยู่ตรงที่วางได้มากน้อยเท่าไหร่ วางได้จริงๆไม่ใช่แกล้งวางวางจากจิตวางจากไม่มีใครเป็นคนวาง มันพูดยากนะพูดรับไปร้อนมา เหมือนกับเล่นโวหารนั่นแหละเหมือนกับเราใช้สำนวน แต่สำนวนกับสภาวะของธรรมชาติจริงๆที่ปฏิบัติได้จริงๆมันไม่ใช่สำนวนที่เรามาลดเล่นพูดเล่นกันเพราะมันเป็นปัจจตังมันรู้ได้เฉพาะตน ใครหลุดตรงไหนใครวางได้ตรงไหนใคร มีกำลังมากแค่ไหนมันจะรู้ด้วยตนเองถ้าเราจิตดูว่าเรายังมีมากอยู่ตอนนี้น้ำหนักมาอยู่ทาง ความปรุงแต่งมากความทุกข์อยู่มาก เราก็ออกมาปฏิบัติเร่งเพิ่มเพิ่มกำลังเข้าไปแต่ถ้ามันน้อยน้อยลงน้อยลงน้อยลงถึงที่สุด นั่นแหละก็ถือว่าใช้ได้แล้วใช้ได้จนกระทั่งว่าสบายใจตัวเอง ตัวเองอิ่มอกอิ่มใจกับสภาวะมันก็วาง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 จนถึง หน้าที่ของมันเองมันทำให้เราเองมันช่วยเหลือเราเองได้เรารอดแน่นอน นะครับเราก็ทิ้งเลยสภาวะทั้งปวง มาอยู่กับมันตามธรรมชาติแล้วนี้มาใช้หน้าที่อันนี้ได้สูงสุด ใช้ประโยชน์ชีวิตยังเหลืออยู่มันก็เกิดประโยชน์แก่ชาวโลกเพราะเราจะพูดแต่ในเรื่องดีเราจะทำแต่ในเรื่องดีเราจะคิดก็แต่ในเรื่องดีมันไม่มีอะไรแล้วที่จะเป็นอันตรายต่อสภาวะธรรมชาติทั้งมนุษย์และสิ่งของ เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ถูก กัด ไม่ถูกกัดชีวิตของเราก็รอดจากการถูกกัดเจ้าของความอิสระโดดเด่นก็เกิดขึ้น มันก็มีแต่พลังพลังเหลือแต่ธรรมชาติคืนสู่ สภาวะของมันเองอะไรเป็นทุกข์ร้อนมันไม่มีแล้วมันหมดแล้วมันหมดกังวลแล้วเมื่อเราเห็นแจ้งเห็นชัด นี่คือสภาวะที่เกิดขึ้นทำให้มันมากนะทำให้มันมากทำให้มันทำได้อยู่ตลอดวันตลอดคืนตลอดเวลาให้มันมีสติไปถ้ามีสติพร้อมทุกเวลา มันก็จะเข้าสู่พระอริยชนเหมือนกับ พระอริยสาวกของพระศาสดาตามที่ผู้ที่ได้บรรลุธรรมตามตามกันมาแล้วนั่นแหละ มันก็จะเข้าสู่สภาวะธรรมในตัวนี้แหละเราจะสืบทอดพระพุทธศาสนาได้ยาวนานสืบไป นั่นเองนะครับแต่ถ้าว่า เรายัง เป็นผู้ปฏิบัติอยู่ก็พยายามพยายามทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้หมดทุกคนไม่ต้องน้อยตัวเองไม่ต้องคิดว่าตัวเองบารมีน้อยวาสนา ที่เราเกิดมาทันธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าโชคดีมากบารมีเยอะแยะแล้วนะ เราเกิดมาทันเนี่ยถ้าเราเกิดไม่ทันนั่นแหละบารมีเราน้อย ใช่ไหมบารมีเราไม่มากพอแต่นี่ธรรมะยังมีก้องร้องตะโกนอยู่ให้เราพิจารณาอยู่ทุกวันใช่ไหมมันยังมีอยู่เราก็พยายามเข้าถึงเข้าให้เห็นแล้ว ตามธรรมชาติได้ได้แล้วละวางมันได้ได้ก็จะสู่แดนสันติธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ ด้วยความไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรมะสมาธิของเราให้ถูกต้องก็อนุโมทนาสาธุประการนี้ประมาณนี้นะครับคุณกาวินัยกันสาธุนะคร
ครับท่านัเอ่ยเอื้อนสำเนียกสำนวนชี้ชวนให้เห็นธรรม
บ
จะได้อยู่เย็นเป็นสุขกัน ทั่ว ทั้งปฐพีให้เกิดสวรรค์บนแดนดินฉะนี้แล ขอบคุณครับ ก็ดีครับท่าน
ครับสาธุครับที่แล้วก็ นมัสการหลวงพ่อ อาจารย์ทุกท่านแล้วก็